ผมก็เลยวางบล็อกตรงนี้
เอาแล้วต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเป็นพวกรายการ PEEING TV ในเกมไปครับไปครับชิ้นรอดนะฮะ
เอ้ยเดี๋ยวมันออกมา
ต่อ ไม่พี่จะเอ้ยเอ็งเอ็งกักมันเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปครับไปนั่นมาก่อน
เดี๋ยวค่อยไปคาไปนี่ ไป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 คาบรวมมาด้วย
ล่วง
รวมมาเยอะๆมา
ต่อไปเป็นสีขาวเนาะ
อ้าวมันก็คนละอันกันดิ
ก็ไม่มีไม่มีไม้ขาวอะ
เอองั้นต่อเป็นสีอื่นก็ได้
เอ๊ะเดี๋ยวไปครับบล็อกถ่าน
สลับสีกัน พร้อมกับส่งสันวัว
ส่งสันวัวหรือส่งเนื้อวัว
ว่าฉันให้วัว แต่แล้ว วัวมันก็สไลด์
รู้สึกว่าอันตรายกำลังมาหา
ยังไงดิ เมื่อมีซอมบี้เดินเข้ามา
นี่ไงล่ะ
จับมือถือแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจซอมบี้ ที่มันชอบปีน
ซอมบี้ชอบบินอะ
ไม่ผม
ตกใจเลยขัดใจซอมบี้ไม่ให้ชอบบิน
จะไม่ได้หรือจะไปหรือเปล่า
แล้วตรงนี้เราจะทำอะไรฟาร์มไข่ไก่
ตรงเนี้ยนะ
เออ
ก็ฟาร์มไข่ไก่ และฝั่งนู้นก็ฟาร์มหมู ฝั่งนี้ ฟาร์มแกะ
ไปทำเองปะ
ก็ต้องทำอยู่ดีป่ะอนาคตเราก็ต้องทำ
หมูเราก็ไม่ต้องใช้แครอทล่อหรอก ใช้แบบฝรั่งล่อก็ได้
มา หมูรอดได้เหรอ
ก็ลองดูดิ แต่เอ้ยแต่อย่าเผลอเอายัดปากมันนะ
ไม่หรอก ฉันคิดว่าเธอนั้นมา ต่อไปทำไม
ฮะ
ต่อไปทำไม
ต่ออะไร ต่ออะไรมึงทุบทำไมเนี่ย
แล้วพี่ต่อทำไม
จะได้วางรั้วเป็นทางเดิน
ทางรถเป็นทางเดินเลยวะ
เหมือนทางที่มึงทำเข้าบ้านอะ
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวกูไปขับรถแป๊บ
อ๋อ
เรื่องจริงรูเบนตายไปแล้ว
นี่ไง
เพราะว่าพี่ถือมาฝรั่งแล้วแม่ก็เดินเข้ากระบอกเพชรตาย แล้วพี่ก็ไปรอตัวใหม่มา
โลแกตายไปแล้วงั้นฉันก็ขอตั้งชื่อใหม่
เออ รูเบล รูเบล
ยอดเยี่ยมกระทิงสวยเอ้ยไม่ใช่ละ
กระทิงสวย
ชื่อ เอ็ม ร้อยห้า
เออชื่ออะไรของมัน
<laughs> ชื่อคิโดยูโตะ
ชื่ออะไรของมัน
ชื่อโกอิจิ
ชื่ออะไรของมัน
ชูยะ
อะไรโคอิจิทุยะ
ชื่อโกอิจิ
ทุยะ ซูน่า
เอ้ยชูยะนั่นมันนามสกุล
ทูยะหรือทูน่า
ปลาทูน่า
ป่าป่าทูน่า
ปังที่นู่น
ปูที่นี่
ขนมปังที่นี่ปังขังที่นู่นสังคังที่นั่นเป็นกลุ่มกิ๊กกี้
สังคังที่ไข่อะดิ
สังคังอยู่ที่ไหนครับ
ที่ไข่
ข้างไข่ครับ
อยู่ในอยู่ในไข่
เขียวๆอยู่ที่ไหนครับ
ฮะ
เขียวๆอยู่ที่ไหนครับ
ข้างบ้าน
ผิดครับ
อยู่ไหนครับ
อยู่ในน้ำครับ
ตรงไหนครับ
ไม่เชื่อท่านลองขึ้นมาดูครับ อยู่ตรงนู้นเลยครับ
ออกว่าแล้วตอนกูวิ่งกลับบ้านกูเจอ creeper ตัวนึง
ผมก็เจอ
ระหว่างระหว่างออกมาจากเหมืองก็เจออีกตัวหนึ่ง
ที่ตัวเธอนั้นมาเป็นคน
อ้าวไงบัว
เดียว
ตั้งชื่อวัวว่าอะไรดี
ไม่ต้องสร้างหรอกไม่มีหลายตัวใครจะไป
เดี๋ยวยังไงก็ตาย
เออ
ยังไงก็ตาย
เดี๋ยวก็เดินพวกเราโซโล่ใช่ไหมวัวใช่แล้วครับ ไปหนึ่งเดี๋ยวให้มันจี๊ดจี๊ดกันก่อน
เฮ้ยมันออกเร็ว
หน่อยเนาะ
เอ้ยต้องต้องไม่ให้พี่อยู่ใกล้ เดี๋ยวมันเขินเดี๋ยวมันเขิน
ให้มา คนเดียว
เฮ้ยไปสิ
ดันมันดิ
มัน ก็เข้ามาใกล้ๆหน่อยดิไม่ต้องห่วงพี่มีข้าว อ๋ออ๋อรู้แล้วทำไมมันไม่เข้า วัวตัวอื่นมันบังหน้า
ตีทีนึง
ดันเข้ามาแล้วดันเข้ามาแล้ว
ยา
ดันแล้วดันแล้วปิดเลยปิดปิด เอาแล้วให้มันผสมพันธุ์กันยังไง
อ่ะมานี่มานี่ ตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ให้พี่ไปเอาวัววัวด้านนอกมาไหม
เดินมาดิ
แบบ นี่
ไอ้
กระเจียวสวย
ยอดเยี่ยมกระเจียวสวย
กระเจียวกระเจียวทอง
ได้เหล็กมาไหมเนี่ย
ได้มา จะทำเองหรือจะให้พี่ทำ
ทำเอง
เอา copper มา เอาไม้ไป
กระจกไหม
กระจก ไม่มีอ่ะ น่าจะอยู่ในบ้านมั้ง ลองเข้าไปดูดิ
อีมันมีไฟอยู่ตรงได้ในบ้าน
เหลือรั้วอยู่อันหนึ่ง รู้แล้วจะเอาไปไว้ไหน
เออเออไม่มีกล่องเหรอ
มีมีมีสี่ใบ ได้มาจากสปาวเออเออจะมาตกปัง เออขนมขนมปังโอเคได้คืน เอากล่องไป
เฮ้ย
เอาเออมังมุมมาได้ไง โซโล่มันโซโล่มันโซโล่โซโล่โซโล่
คือคืออ้าว พอจะ พอจะมี pickaxe ไหม
มี
มากดตรงนี้ให้หน่อย
มาเอา
อืม ดีแล้วก็ทำทางต่อไปเป็นทางหมาหมาฝรั่ง หมันฝรั่งเออ
หมากฝรั่ง
จะพูดหมาแน่แน่
หมาฝรั่งเอ้ยออกมาออกมาออกมา
อีกสัก
ไม่ตอบเหรอ
เฮียวิ่งตัดตัดหน้า
เอาไปดิเนี่ย pickaxe เนี่ย
ไหนอยู่ไหน
จะได้เดินเข้าได้ เดี๋ยวพี่เอาหัวหอมมาเก็บก่อนนะ
ปึ๊บโอเค
โอเคทีนี้พืชผักเราก็ครบใช่ไหม
โอเค
เชิญปลูกเลยค่ะ
เออ ไม่พอ
เอาเมล็ดมาด้วย
เอาไป
ไม่กี่อัน
เสีย
พอดีเลย ใช่ปะ โอเคพอดี หนึ่งสองสาม สี่โอเคปลูกปลูกจบละ เดี๋ยวไปเอาวัวด้านนอกมาก่อน
ฉันคิดถึงมาเป็นคน เดี๋ยว เมื่อไหร่จะเผากระจก
ก็บอกว่ายังไม่มีทรายนี่
มี
มีอยู่สองมีอยู่ยี่สิบหกอัน
ก็เผามาแค่สี่อัน
สี่อันเหรอ นายจะเอาแค่สี่อันเหรอ หนึ่งสองสามสี่
อยู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่าเมจักแกล้งกับตุ๊กโตอยู่ในห้องนอน
โอเคเห็นแล้ว creeper
ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้น
มันคือตัวอะไร
แล้วมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้
แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป
พอมันออกไปไม่ทันไร ไม่รู้เสียงอะไรตกตกตกแกจักเก่งคือตีนตกสวนตกโตตกแกโตมาต้นแกคือตุ๊กแกจิ้งจก เอะ
ไม่กล้าเข้าใกล้ creeper เลย
จักติ้งคือจิ้งจกสวนตุ๊กโตตุ๊กแก
เอ้ย creeper หาย รู้สึกว่าจะมืดแล้ว
โตมาโดนแกวูตุ๊กแกปะโก
อะไรประกบ
ปะตุ๊กโก จักติ้งคือปะตุ๊กเกเอตุ๊กโกปะตุ๊กเกเอ
โตมาจนเกะ
คือคาราเกะกับปะโกโก
เอาวัวมาแล้วนี่สองตัวนี่ เอาหายไปตัวหนึ่ง อ๋อมันเดินต่อตูดกัน
มันมองตูดกันไง
บอกว่ามันต่อตูดกัน
ผมเห็นตูดไอ้นี้สวยบอกโอ้ขอดูตูดหน่อยได้ไหม
ได้ดิ
ผมเห็นการเยี่ยวของหมาเลยเว้ย เวลาหมาจะเยี่ยวไอ้ควยไม่จะงอกมาแล้วก็
อืม กูเคยเห็นเวลาเอากันแล้ว
ฮะ
เคยเห็นเวลาเอากันแล้ว
เคยเห็นควยเหรอ
ควยสีแดง
ถั่วต้ม ควยสีแดง
หมามันโหดนะ
และไก่อะเคยเห็นป่ะ
ไก่ไม่เคยอะสีแดงนะ
ไม่เคยไม่เคยเหมือนกัน สีสีอะไรวะ
มันควัก ไม่รู้ดิมันมีขนบังอยู่อะ
สีเนื้อ
ขนมันบัง
สีเนื้อ
เออน่าจะสีเนื้อนะ เอาวัวมาแล้วนี่
เฮ้ยพี่ปุ ไอ้นี่ต้องเกาะเยอะๆดิไฟอ่ะ เกาะนี้ด้วย
แป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวรอวัวเขาก่อนเค้กเก็บมาใกล้ดิออกมาหน่อยวัวมันอาย
I love you
อายเกียรติอยู่ เอ๊ะอย่าแย่งกันเข้าสิ เอ๊ะ
ไป
หลบไปดิ แล้วเออคลิกอีกโยนข้าวทิ้งอะ เอ๊ะปิดดิโอเคจะได้ปักท็อต ไปนอนก่อนไหม
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
ไปนอนก่อนไหม
ตรงหลังอันนี้ด้วยนะ หลังฟาร์มแกะ ไอ้ฟาร์มไก่
ไปเร็วๆไปเร็วๆรู้สึกว่า
หลังฟาร์มไก่ด้วย
รู้สึกว่า creeper อยู่ใกล้ๆ โอเคเรียบร้อย ปักกระจกยัง
กระจกก็ยังไม่มี
อ๋ออยู่อยู่ในเตาอะ เตาเผาด้านล่างอะ
เออ เฮ้ย
ถึงเวลาผสมพันธุ์ของวัวแล้ว
อุ้ยไก่
อะไรไก่
เจอไก่ อยู่เกาะรถอะเฮ้ยรู้สึกว่ามันพวกนี้พวกสัตว์มันเกิดเร็วเกิดง่ายวะ
เกิดเยอะ
เออ
พี่เพิ่งเข้าแบบมาเมื่อกี้วัวเกิดสามตัว
แต่ผมเห็นอีกอีกฝั่งหนึ่งอะเกิดสองตัวไอ้ที่พี่ล่อมา
อืมไม่ตอนแรกพี่เห็นสามตัวแต่ไปไหนตัวหนึ่งไม่รู้
ไก่จ้า
ได้เย่ไปว่า
โอ้โหมึงออกไข่ตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ยจิ๊บ ขอละกัน เฮ้ยจิ๊บ กระจกสี่อันเฮ้ยจิ๊บเฮ้ยตามมาดิวะ
โอเควัวเริ่มเยอะแล้ว
ประตูหนึ่ง
เออคลิกหลุด
หึ
คลิกหลุด
ตุ๊กตีคือจิ้งจกสวนตุ๊กโต
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe
ตุ๊กแก ไปเล่นด้วยกันไอ้ยเพิ่งเดี๋ยวผมรอ
กับกางเกงในของ